ซึ่งทางด้านของบิ๊กต่ายนั้นก็ได้ยกมือเลือกที่จะปัดตอบหลังจากที่สื่อนั้นได้มีการถามถึงเรื่องของบิ๊กโจ๊กที่ได้ออกมาแฉถึงองค์กรตำรวจ บอกว่ามีส่วนพัวพันกันกับสแกมเมอร์และพนันออนไลน์ เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา โดยทางด้านของพลตำรวจเอกกิรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้ออกมาให้การปฏิเสธตอบคำถาม หลังจากที่สื่อนั้นถามถึงกรณีของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ได้มีการออกมาแฉว่า ภายในองค์กรของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นถือได้ว่าเป็นแหล่งอาชญากรรม ที่ได้มีการพัวพันกันกับสแกมเมอร์และพนันออนไลน์ โดยบิ๊กต่ายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้ทำการยกมือขึ้นมา เพื่อการปฏิเสธและการส่ายหน้าทันที หลังจากที่สื่อนั้นได้พูดถึงชื่อของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์และได้มีการถามถึงคำถามนี้